สวรรค์ชั้นที่ 4 ชั้นดุสิต ห่างไกลจากสวรรค์ชั้นยามาภูมิขึ้นไปเบื้องบนประมาณ 42,000 โยชน์ เป็นแดนสุขาวดี เป็นที่สถิตอยู่แห่งปวงเทวดาชาวฟ้าทั้งหลาย ผู้ไม่มีความทุกข์ปราศจากความร้อนใจ แต่กลับมีแต่ความยินดีและความแช่มชื่นอยู่เป็นนิจ อีกทั้งยังเป็นภูมิที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ก่อนที่จะไปบังเกิดในมนุษย์โลก และบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังเป็นที่เกิดของผู้ที่จะเป็นอัครสาวก ก่อนที่จะไปบังเกิดในมนุษย์โลกอีกด้วย ดังนั้น เทวดาที่อยู่ในชั้นดุสิตาภูมินี้ จึงนับว่าเป็นเทวดาที่ประเสริฐกว่าเทวดาในภูมิอื่นๆ โดยมีสมเด็จพระสันดุสิตเทวาธิราช ทรงดำรงตำแหน่งเป็นเทวาธิบดี เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ชั้นดุสิตาภูมิแล้ว 400 ปีในมนุษย์เท่ากับ1วันในสวรรค์ชั้นดุสิตาภูมิ ตุสิตาภูมิเป็นเทพนครที่ตั้งกลางนภาอากาศ มีปราสาทวิมานอยู่3ชนิดด้วยกัน 1. รัตนวิมานคือวิมานแก้ว 2. สุวรรณวิมานคือวิมานทอง 3. รัชตวิมานคือวิมานเงิน ปราสาทวิมานเหล่านี้ตั้งอยู่เรียงรายเป็นระเบียบสวยงาม แต่ละวิมานเป็นปราสาททิพย์ มีความวิจิตรตระการตาเหลือที่จะพรรณนา มีรัตนปราการกำแพงแก้วล้อมรอบทุกๆวิมาน มีรัศมีรุ่งเรืองสวยงามยิ่งกว่าปราสาทวิมานแห่งเทวดาทั้งหลาย ในสวงสวรรค์ชั้นยามาภูมิ เทวสถานชั้นนี้มีสระโบกขรณี และสวนขวัญอุทยานทิพย์อีกมากมาย สำหรับเป็นที่เที่ยวพักผ่อนให้ได้รับความชื่นบานเริงสราญแห่งเทพยดาชาวฟ้าทั้งหลาย ปวงเทพเจ้าทั้งหลายผู้เคยได้สร้างกามาวจรกุศลกรรม และผลวิบากแห่งกามาวจรกุศลกรรม ชักนำให้มาอุบัติเกิดณโลกสวรรค์ชั้นดุสิตาภูมินี้ แต่ละองค์มีความสง่างามกว่าเทวดาชั้นต่ำๆ มีจิตใจรู้บุญรู้ธรรมเป็นอย่างดี มีจิตยินดีต่อการที่จะได้สดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนาเป็นยิ่งนัก ทุกวันธรรมสวนะ ปวงเทพเจ้าเหล่าดุสิตาภูมินี้ ย่อมจะมีเทวสันนิบาตประชุมฟังธรรมกันอยู่เสมอมิได้ขาด โดยมีสมเด็จพระสันดุสิตเทวาธิราช ทรงดำรงตำแหน่งเป็นเทพยสภาบดี ทั้งนี้เพราะพระองค์ทรงเป็นเทพเจ้าผู้เป็นพหูสูต เป็นผู้รู้ธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอันมาก จึงทรงมีพระอัธยาศัยน้อมไปในการแสดงธรรม และสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ปัจจุบันนี้ สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร พระโพธิสัตว์ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือ เป็นที่รู้จักในหมู่พุทธบริษัทว่า จะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอันตรกัปที่ 13 แห่งภัทรกัปนี้ พระองค์ก็สถิตอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นนี้ และมักได้รับการอาราธนาให้เป็นองค์แสดงธรรม โปรดเหล่าเทพบริษัทในดุสิตสวรรค์นี้อยู่เสมอ ทางไปสวรรค์ชั้นดุสิต ต้องอุตส่าห์พยายามสร้างบุญกุศล ชอบสดับรับฟังพระธรรมเทศนา เพื่ออบรมปัญญาให้เจริญผ่องใส ไม่หวั่นไหวในการประกอบกุศล ไม่เป็นผู้มัวเมาประมาทในวัยและชีวิตของตน เร่งสร้างกุศล เช่นบำเพ็ญทานและรักษาศีลเป็นนิจ ในทานสูตรกล่าวไว้ว่า ผู้ใดให้ทานโดยไม่คิดว่าทำตามบิดา มารดา ปู่ย่าตายาย ที่เคยทำมาจนเป็นประเพณี แต่ให้ทานโดยคิดว่าเราหุงหากิน สมณพราหมณ์เหล่านั้นไม่ได้หุงหากิน ถ้าเราไม่ให้ทานก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่ง เมื่อเขาตายไปแล้วก็ย่อมไปบังเกิดเทวดาในสวรรค์ชั้นดุสิต